ช่วงครัวแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำกับน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำวันนี้เรามีเมนูอีสานยอดฮิตอย่างจิ้มจุ่มแม่บุญล้ำมาฝากนะครับไม่ว่าจะทำที่ไหนก็อร่อยง่ายไม่ทิ้งถิ่นเลยละครับเราไปดูวิธีทำกันเลยนะ วิธีทำน้ำซุป ใส่น้ำลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอเดือดใส่ซี่โครงหมูตะไคร้ข่าใบมะกรูดกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองและปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำสูตรฝาเหลืองที่หอมกลิ่นโหน่งเฉพาะตัวช่วยชูรสชาติให้น้ำซุปกลมกล่อมเข้ากันได้ดีกับเครื่องจิ้มจุ่มรับรองจะนึกถึงถิ่นเดิม คนให้เข้ากันเคี่ยวจนกระดูกเปื่อยปิดไฟเตรียมไว้ทำน้ำซุปวิธีทำน้ำจิ้มแจ่ว ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสตราแม่บุญล้ำสูตรฝาเหลืองลงในภาชนะตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บพริกป่นข้าวคั่วและหอมแดงคนให้เข้ากัน ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้มโรยต้นหอมซอยและผักชีฝรั่งซอยเตรียมไว้วิธีทำจิ้มจุ่มแม่บุญล้ำ ใส่น้ำซุปลงในหม้อจิ้มจุ่มนำขึ้นตั้งไฟพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับกับเมนูจิ้มจุ่มแม่บุญล้ำ บอกได้คำเดียวว่าตำรับนี้แซ่บตรงตามสไตล์อีสานแท้ดั้งเดิมน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสตราแม่บุญล้ำเครื่องปรุงประจำครัวที่ต้องมีไว้ติดบ้านคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แม่บุญล้ำน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ LINE แอดแม่บุญล้ำ